องสาม โอ้ยไกลๆกัน
นี่
ว้าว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 
แล้ว
หนึ่งสองสาม โว้
ว้าวว้าว นี่
ดีนะที่ลำนี้มันไม่เสีย
กด stop
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาพับกระดาษกันครับ
พอฟัน
พับกระดาษเป็นอะไรลูก
พอฟัน
เป็นเจ้าหลว
โอ้ พับกระดาษเป็นตัวอ่ะพี่ไม้อยู่น้องจินได้แล้ว
ไม่
เป็นผู้กำกับ
ไม่ถอด
อะไรลูกอ่ะสอนแล้ว
ไม่จะกินอย่างเดียว
ขั้นที่หนึ่งให้เรา
อ่ะยังไงครับ
ขั้นที่หนึ่งให้เราพับ แบบนี้
โอเคแบบไหนแบบไหนบอกเพื่อนแล้ว
แบบนี้
พับกระดาษเป็นครึ่งก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่ะสอนแล้ว ขั้นที่หนึ่งพับกระดาษเป็นครึ่งก่อน
เอวะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เป็นครึ่งก่อนนะครับ ยังไงต่อครับ
แล้วก็
เป็นครึ่งแล้วนะโอเคขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรครับ
นี้ ยังไม่เสร็จเลยครับ
เราต้องใจเย็นว่าบอกเพื่อนๆว่าการจะทำเครื่องร่อนให้ มันลอยไกลๆเราต้องทำใจเย็นๆใช่ไหม
ขั้นที่สอง
ขั้นที่สองคืออะไรครับ
ก็คือ
ขั้นที่สองคืออะไร
ผ้ากระดาษ
เอาแล้ว
เอาลงมา
เอาแล้วขั้นที่สองคือทาบกระดาษยังไงครับ
แมงปอนะ
ผ้ากระดาษ
แมงปอนะ
ขั้นที่สาม
ต่อแล้ว
แมงปอนะ
พับตรง
ตรงไหนลูก
นี้ ให้แบบนี้
ครับโอเค
ถ้าข้างบนไม่ตรง
โอเคพับกระดาษครึ่งใช่ไหม
ก็ทำอีกทีนึงให้มันตรง
พับกระดาษให้เป็นครึ่ง โอเค หลังจากนั้นก็ยังไงต่อครับ
อันที่สองก็
โอเค
เอาลงมาแบบนี้
พับครึ่งใช่ไหมพับครึ่งตามรอยที่เราพับใช่ไหมครับ
ใช่ ให้มันติดแบบนี้เลยนะครับ อันที่สามก็แบบนี้
โอเค หลังจากพับตามรอยครึ่งแล้วยังไงต่อครับ
เดี๋ยวไม้จะเอาแก้วน้ำออกมาข้างนอกด้วย
แล้วก็ พับอีกทีหนึ่งแบบนี้
โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อย
ให้มันเป็น จรวด
โอเคเป็นจรวดใช่ไหม โอเคบอกเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปจินอยู่ให้รอแป๊บหนึ่งนะครับอึดใจเดียวจินจะทำเครื่องร่อนให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ
มีใครเปิดประตูแล้วไหม
คนที่เปิดประตูแล้วไม่ปิดก็คือพี่ไม้
ขั้นที่สามก็คือ
ขั้นที่สามขั้นที่สามครับ
แบบนี้นะคะแล้วก็
อ๋อ
พับแบบนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ พับแบบนี้
โอเคขั้นที่3ไงต่อครับมาแล้ว โอ้กำลังจะเป็นจรวดที่แบบ มันคล้ายๆแบบ jetpack ปะเนี่ย
ก็คล้ายๆอยู่
โอเคคล้าย jetpack นะครับ
ขั้นที่สามก็พับให้
พับครึ่งแล้วนะ
พับเหมือนกับอันนั้น
เสร็จแล้วก็เพื่อนๆไปดูกันเลย
แล้วก็ ตีแล้ว เพื่อพับแบบ
เสร็จยังเสร็จยัง โชว์เพื่อนดูหน่อย
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
ขั้นตอนสุดท้ายคือทำอะไรครับ
พับ ตรงนี้
พับปีกของมันนะลูก
พับปีกให้ มันเหมือน ให้เป็น aerodynamic
เก่งมาก
aerodynamic แล้วครับโอเค โอ้
แล้วก็
เสร็จแล้วโชว์เพื่อนดูหน่อยเสร็จแล้วโชว์เพื่อนดูหน่อยแล้ว เครื่องร่อนของเราขอดูหน่อยแล้วโอ้โหมันเป็นเครื่องร่อนที่เขาเรียกว่าอะไรเหนือความเร็วเสียงไม่สามารถจับเสียงได้ใช่ไหม เรดาร์ก็จับไม่ได้ใช่ไหมมันเร็วมากใช่ไหม โอเคบอกเพื่อนๆหน่อยว่าไงต่อบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเดี๋ยวเราไปทดลอง
เดี๋ยวเราไปทดลองกัน
เครื่องร่อนที่ Jin ทำแล้วจะเป็นไงบ้างนะครับ
ครับ
โอเคไปกันเลย
จะมาทดสอบกันครับ
ทดสอบยังไงครับ Jin
ร้านที่เราพับเสร็จแล้ว ก่อน เราจะ แบบนี้
ว้าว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 
ชัดเจน
อาจีไม่อยากเอา ลำหนึ่งเสียไป
สองสาม ว้าวไกลๆกัน ว้าวเอาใหม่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 
ไม่ค่อย นี่ บอกก็ไม่เชื่อ
แล้ว
หนึ่งสองสาม โว้
ว้าว นี่
ดีนะที่ลำนี้มันไม่เสีย
กดยังกด stop ยัง กด stop
นะคะตอนนี้นะฮะ
เอายังไหมยัง
เอาเลย เอาเลยเอาเลย โอ้โห นี่คือลาย ทำไมมีลำแบบภาษาดีด้วย
จะได้สวย จะได้สวยเหมือนกับขับรถ
โอเคคลิปนี้ก็บอกเพื่อนว่าไงครับ
คลิปนี้ว่าจะบอกว่า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระทืบไลค์แล้วก็
กดแชร์ให้เยอะๆ
กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วทำไมไม่ถ่ายเบื้องหลังล่ะ
แต่